ทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จัดกิจกรรมเปิดบ้านทหารใหม่ Open House สร้างสายใยสัมพันธ์ครอบครัวกับหน่วยทหาร ที่สนามฝึกหน้ากองร้อยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จังหวัดเชียงราย พลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด เป็นประธานเปิดกิจกรรมเปิดบ้านทหารใหม่ Open House ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ในวันเสร็จสิ้นการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเปิดโอกาสให้ครอบครัวของทหารใหม่ได้เข้าเยี่ยมชมหน่วย เยี่ยมเยียนบุตรหลาน และร่วมแสดงความยินดีในโอกาสที่บุตรหลานผ่านการฝึกขั้นต้นสำเร็จ ซึ่งนอกจากจะเสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่ทหารใหม่แล้ว ยังเป็นเวทีสำคัญในการเผยแพร่บทบาท ภารกิจ และกิจกรรมของกองทัพบก ต่อสาธารณชนอย่างใกล้ชิดค่ะ
กิจกรรมในงานมีการนำเสนอผลการฝึกของทหารใหม่ การแสดงของหมวดดุริยางค์ การแสดงยุทโธปกรณ์ พร้อมการแสดงฝีมือทหารใหม่ถึง สาม ชุดได้แก่ การยิงปืนฉับพลัน การแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทย และการร้องเพลงประสานเสียงเพื่อผืนดินไทย และยังนำครอบครัวร่วมเยี่ยมชมหน่วยงานสถานที่สำคัญ รวมถึงโครงการต่างๆ อาทิ โครงการทหารพันดี นิทรรศการแสดงวิถีชีวิตและวิชาชีพของทหารใหม่ โดยผู้ปกครองได้กล่าวชื่นชมประทับใจ ซึ่งเห็นการเปลี่ยนแปลงของบุตรหลานอย่างชัดเจน ซึ่งล้วนเป็นผลจากการฝึกอบรมอันเข้มข้นด้วยความเข้าใจของครูฝึกและผู้บังคับบัญชา